Time to go! Oh, oh. Jet, you got the vision to complete the mission. Fly so high. Watch him in the air, he'll get your package there. You are the plane to get the call. You are the plane who does it all. Super Wings, oh, oh. Starring Jet and Dizzy, Donnie and Jerome. Super Wings, let's go! Going round the world, helping boys and girls. Super Wings, Super Wings, Super Wings.
ซุปเปอร์วิงเหินฟ้าผู้พิทักษ์
ตอนแสดงหนังที่ฮอลลีวูด
ฉันมาแล้ว บินหลบสิ่งกีดขวางทะยานขึ้นไป เตรียมตัวควงสว่าน
จิโรมระวัง อู้ หรือว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ไม่ต้องห่วงหน้ารอย ฉันแค่บินผาดโผนเรื่องแบบนี้ฉันถนัด ที่จริงฉันก็ถนัดทุกเรื่องอะแหละ
ฉันเองก็อยากบินได้เหมือนนายบ้าง
ฮะนายอยากบินได้จริงๆเหรอ
<laughs> เย้ วู้
เดี๋ยวฉันจะทำอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้
ว้า
ตีลังกาสองตลบ
ว ว้า
ตีลังกากลับหลังสามตลบ
ว ว้าว
เป็นไงสมใจแล้วใช่ไหม
รอย บินสนุกไหมพวก
เออก็สนุกดี
ห้องควบคุมเรียกเจ็ต มีของต้องส่ง
ไปก่อนนะ
ว้าว
จิมโบ้ วันนี้ผมต้องไปที่ไหนอะ
ส่งพัสดุนี่ให้ไรลี่ บ้านเขาอยู่ที่ฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนีย สหรัฐ ฮอลลีวูดอยู่ในเขตนครลอสแองเจลิส ดาราคนดังอยู่แถวนั้นเพียบ
ไม่อยากจะเชื่อเลย ผมจะได้ไปฮอลลีวูด
เตรียมตัวออกบินได้ โอ้ ที่ฮอลลีวูดเวลาจะเริ่มถ่ายหนังเขาจะพูดว่า action แล้วพอจะจบฉากจะพูดว่า cut
Action cut เข้าใจแล้ว
โอ้เย่ ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการแล้ว ไปเลยไปเลยเรียบร้อยแล้ว เจ็ด เจ็ดเตรียมพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปฮอลลีวูด
โอเค นายเป็นนักแสดง ฉันเป็นผู้กำกับ ถ้าฉันบอกว่า action นายกระโดดขึ้นมาเลย พร้อม action
ถึงแล้วฮอลลีวูด ที่นี่สวยจริงๆเลย ฉันเห็นบ้านไรลี่แล้ว เจ็ทแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
เย้ มาแล้ว
ชั้น 7 ตรงเวลาทุกๆครั้ง
ไงเจ็ด ฉันอยากเปิดกล่องใจจะขาดอยู่แล้ว เข้ามาก่อนสิ นี่แหละที่อยากได้หน้ากากเอเลี่ยน มันเจ๋งสุดๆเลย
นายชอบใช่ไหมะ
แน่อยู่แล้ว ฉันเป็นผู้กำกับหนัง และฉันกำลังจะถ่ายหนัง ฉันจะใช้มันในหนังเรื่องแรกของฉัน สัตว์ประหลาดเอเลี่ยนจากดาวอันไกลโพ้น
นายกำลังทำอะไรอะ
นี่แหละใช่เลย นาย perfect สุดๆเลย
คือไม่มีใคร perfect หรอกนะ
ฉันหมายความว่านายเหมาะจะเป็นเอเลี่ยน อยากเล่นหนังกับฉันไหม
ได้เหรอ เย้
นี่เพื่อนสนิทของฉัน วิกตอเรีย เธอก็แสดงด้วย เธอจะเป็นฮีโร่ช่วยโลก เจ็ตเล่นเป็นเอเลี่ยน
สวัสดีจ้าเจษเราจะต้องเล่นเป็นศัตรูกันนะ
นี่เพื่อนสนิทของฉันอีกคนนึงเจอรัล เขาเป็นตากล้องของเรา
อะไร
นายใช่เลย
ฉันบอกแล้ว ตอนนี้ พวกเราพร้อมที่จะถ่ายหนังแอคชั่นที่รับรองได้ว่าไม่มีเด็กคนไหนในโลกเคยทำมาก่อนแน่ๆเลย พร้อม action
าว
เยี่ยม
ฮะ
คิดว่าตัวเองเป็นเอเลี่ยน นายจะยึดจักรวาลนี้ เจ้าเราอย่าขยับสิ
แต่เขาพุ่งมาทางฉันนะ
พร้อมชัดหัวขึ้น
สุดยอดแต่ก็น่ากลัวนะ
พังเมืองให้ราบคาบไปเลยเอเลี่ยน
ว้าวว้าวโอ้ย
เยี่ยม พอแล้วพอแล้ว ส่ายหัวด้วย
ว้าวโอเคไหม
สุดยอดแต่ฉากต่อไปจะต้องสุดยอดกว่านี้นะ
Jet Speed แร่ แร่ ว้าว
เร็วกว่านี้
แร่ แร่ ว้าว
คัด นายบินตีลังกาผาดโผนได้หรือเปล่าเจ็ท
โทษทีไรลี่ฉันบินแบบนั้นไม่เป็น
แต่ฉันอยากได้แบบนั้นในหนังนะ หาเอเลี่ยนให้ฉันอีกตัวสิ
ฉันว่าถึงเวลาเรียกซูเปอร์วิงแล้วล่ะ
ซูเปอร์วิงเหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉันพวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือเจ็ท เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีอะไรให้ช่วยแล้วเจ็ด
ฉันอยากให้ซูเปอร์วิงช่วย ไรลี่กำลังถ่ายหนังเขาอยากได้วิงอีกลำ
เพื่ออะไรอ่ะ
เราขาดเอเลี่ยนอีกตัว
ไหน อู้จะส่งใครไปดีนะ ฮะ
เดี๋ยวต้องการผู้ช่วยหรือยังว่าไงฮะ
เจโรมวันนี้นายถามเรื่องนี้สัก10 รอบแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่ฮอลลีวูดเพราะงั้นก็ต้องการคนที่มีเสน่ห์ และมีรอยยิ้มกินใจ นั่นก็คือฉัน
โอเคเอาตามนายว่าเตรียมตัวออกบินได้
เจะเริ่มพร้อมออกบิน เพื่อนของเธอไม่เห็นมาเลย
เราต้องรีบถ่ายให้เสร็จก่อนมื้อค่ำนะ
เจโรมาแล้วเรื่องบินผาดโผนต้องเขาเลย
เจะเริ่มแปลงร่าง สวัสดีทุกคน ฉันเจอโรม ฉันเตรียมหน้ากากเอเลี่ยนมาแล้ว
นายเจ๋งสุดๆไปเลย
เอาละถึงตาฉันโชว์ลีลาแล้ว
ตีลังกาสองรอบแบบ extreme ต่อด้วยควงสว่านสามตลบ
เจ๋งสุดๆเลยเจอโรม เดี๋ยวควงสว่านอีก2 รอบ ต่อด้วยพุ่งโฉบแล้วก็จบด้วยคำราม ต้องแบบนี้สิ เจ็ตเจอโรมเปลี่ยนเป็นเครื่องบิน
เจ็ตเจอโรมแปลงร่าง
ปรับเป็นหุ่นยนต์
เจ็ตเจอโรมแปลงร่าง
เยี่ยมเปลี่ยนอีกเร็ว
แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง
หยุดนะพวกเอเลี่ยนใจร้าย
คัด เธอต้องทำเสียงโกรธสุดๆสิวิกตอเรีย
ฉันแค่พูดเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้วิกตอเรียบทเธอไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่ว่าไรลี่ฉันไม่ชอบอะไรรุนแรง
ไม่เอาน่าร้องดังๆ
อ้า
ใส่อารมณ์ให้มากกว่านี้อีก
อ้า
มันยังดังไม่พอ
อ้า คัด
คัด เธอสั่งคัดทำไมอ่ะ
ฟังนะไรลี่หนังเธอมีแต่ฉากต่อสู้ ถ้าเธอยังไม่ยอมเปลี่ยนฉันจะไม่เล่นแล้ว
ว่าไงนะแต่วิกตอเรีย เราเป็นเพื่อนกันนะ
ไม่รู้สิไรลี่เพื่อนฉันเป็นเด็กดี
มันคุ้มแล้วเหรอไรลี่นายต้องเสียเพื่อนอย่างวิกตอเรียนะ
ฉันเสียใจจริงๆ พวกเธอพูดถูกแล้วฉันกำลังจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด ตั้งแต่นี้ไปหนังฉันจะไม่มีฉากต่อสู้อีก
เย้
เอเลี่ยนมาที่โลกเพื่อเป็นเพื่อนกับเรา พร้อม action
พวกเราจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์โลกอีกแล้วถ้าเรายังต่อสู้ ทุกอย่างคงจะพังหมด
ถูกต้องจ้าพวกเรามีอะไรหลายอย่างเหมือนกันถึงหัวพวกเธอจะใหญ่กว่าแต่พวกเราก็รักสันติเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นเราขอจบภารกิจสันติภาพด้วยการแตะนิ้วกับเธอ
เอาล่ะซูมเข้าไป เยี่ยม คัด เก่งมากๆทุกคน
เย้
ขอบใจมากซุปเปอร์วิง ฉันว่าหนังเรื่องนี้ต้องดังแน่ๆ
ใช่ วันนี้สนุกมากแต่เราต้องกลับแล้วเด็กๆกำลังรอเราอยู่ เราไปกันเถอะ ซุปเปอร์วิงส่งของเรียบร้อยแล้ว